ตรงนี้คือมันร้อนอากาศมันร้อนครับต้องแก้
ใช้เวลา
ใช่ครับ
ช้านิดหนึ่ง
เราเอาทฤษฎีมาจากควายครับควายร้อนมันต้องแหมบน้ำครับ
เพราะว่าหลายรูนะครับ
อ๋อต้องแบบนี้แมบน้ำแมบนั่นคืออะไรแปลว่าจากไหนแม
สำหรับตะไลลาน
แปลว่าแปลว่านอนน้ำเย็นครับ
บน้ำ
นอนน้ำเย็น
อ๋อ ไหนนอนนอนให้ดูหน่อยสินอนให้ดูหน่อยสิ
แม่ นอนแล้วไม่ดูเลยเหรอครับ
นอนให้ดูเลย
แมนบอก
นั่น
ให้มีความกว้างความกว้างของรูนั้น ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตร
ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเป็นข้อมูลลึกเสียบลูกชิ้นแหลว
นอนด้วยกันไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
ค่ะ
อยู่กับวิษณุกับสมฤดี
เพราะว่าเจ้าของ
ดี
นะครับ
ที่นาฝากมาขอให้ทิ้งลงขยะด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้เรามา ดูการจุดเขาเรียกตะไลลานนะคะจากเมื่อวานนี้เราเห็นขบวนแห่ไปแล้วเนาะแล้วก็
เห็นสัญญาณไฟแล้วครับท่าน
ใช่
พิธีกรรมทางศาสนาไปแล้วเมื่อตอนเช้านะคะ
จุดสองคนนะครับ
ใช่ครับ
พี่ตุ้ยอันนี้มันเป็นลานยังไงคะพี่เราต้องมาจุดที่นี่มันมี
ปีที่แล้วไม้เสียบลูกชิ้น
ก็บั้ง
มันมีที่มายัง
บอดหลังตีน
บั้งไฟเนี่ยขบวนแห่นี่ก็
ไงคะ
ขอสายผล
จะ ก็จะที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
จุดแล
แล้วก็พื้นที่จุดนี่ก็อีกที่หนึ่งนะครับ
้ว
วันนี้ก็ข้างหลังก็จะเป็นบั้งไฟที่กำลังจะ
ค่ะ
ฮะ
เตรียมเตรียมจุดแล้วนี่นี่คือเตรียมจุดเนาะ
คือแรงยากเลย เข้าบังเกอร์นะครับครับเข้า
บั้งไฟก็จะมีหลายรูครับสี่รูหกรูนะแล้วก็
ค่ะ
รับประกัน
ถ้าไม่
จะหมุนนะครับ
ด้วยช่างโคราชช่างไหว
คะตลาด
แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเมื่อกี้จะเห็นคน
ขึ้นแล้วครับท่าน
ที่วิ่งไปจะมีบังเกอร์นะครับ
ขอสายผล
อ๋อคือระยะห่าง
ที่นี่ก็จะมี
ขึ้นอย่างสวยงาม เรามาลุ้นกันไปว่า
ไป
ล่มจะมาสมบูรณ์หรือไม่
ใกล้ๆบั้งไฟ
คิวต่อไป
ใช่
นะคะ
ต่อแล้วนะครับ
ใช่
ก็จะเป็น
ลำดับที่สิบเจ็ด
ถ้า ถ้าจะเห็นจุดที่เขาดูเนี่ยเนี่ย
สปป
ค่ะ
คอควายเข้านา
คือจุดที่เรายืนนี่คือเป็นจุดประรำพิธีเนาะนะครับจุดกอง
ใช่ค่ะ
สปป
อำนวยการนะครับ
คอควายเข้านานะครับเข้าเลย
แล้วก็จุดที่ จุดบั้งไฟเนี่ยจากสายตาเนี่ยประมาณหกร้อยเมตร
ประมาณอ๋อประมาณหกร้อยเมตร
และก็
นะฮะ
นะคะตรงนู้นก็จะมีป้ายว่าเออเป็นเขตปลอดภัยเนาะว่า
ลำดับที่สิบแปด ซุปเปอร์
ใช่
เป็น safety zone นะคะ
โฟโต้หนึ่ง
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยจะไม่มีในหลายจังหวัดเลยที่เป็นงาน
ต่อคิวมาเลยนะครับ
ครับเข้าตามจุดตามคิวเรียงไว้เลยนะครับ
บั้งไฟ เพราะว่า เรื่อง safety zone นี่สำคัญมากว่าทำยังไง เพราะบั้งไฟมัน
เพื่อให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
อันตรายเนาะที่เราเห็น
ค่ะ
ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะ
ข่าวเนี่ย ก็คือบั้งไฟ
เออปกติจะเห็นไปนู่นเลย
ครับ ไม่เสีย โอกาส
ใช่
นะคะ
ไม่เสีย
หลายที่
จ่อยิง
อารมณ์
เนี่ยระยะห้าสิบเมตร
กับบั้งไฟเลย
ไม่ให้ท่านได้เสียอรรถรส
ร้อยเมตรยังไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ในการชมบั้งไฟ
ซึ่งอันนั้นอาจจะมีปัญหาเพราะว่าบั้งไฟมันจะเคลื่อนถ้าเป็นบั้งไฟหางนะ
ของเทศบาลตำบลกุดว่า
มาแล้วครับ
จะเคลื่อนตัวเร็ว
มันก็จะพุ่งใช่ไหมคะพุ่ง
มาแล้วครับ
ใช่ใช่แ
ใส่รถ
น้ำปลาตาหน่อไม้
ล้วก็จะมีข่าวว่าบั้งไฟตัดหัวคนบ้าง
มาแล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะ
บั้งไฟพุ่งเข้ารถ
คือบ่
คือ
เข้าคนดูบ้าง
ได้ยินอยู่ค่ะได้ยิน
ใส่น้อย
นะ
ค่ะ
อร่อยมาก
แล้วก็อันนี้คือจุดหนึ่งเรื่องโซนนิ่ง
ใส่มากเค็ม
นะครับ เรื่องระยะการดูสอง
ใส่มากก็จะเค็ม อันนี้คือคุณภาพของน้ำปลาตาหน่อไม้
คือมี หาจุดที่เป็นบังเกอร์นะครับ
ปรุงอาหารได้อร่อย
อันนี้คนจุดเสร็จปุ๊บวิ่งเข้า
ชื่นใจ
ต้องทำให้
บังเกอร์
ต้องน้ำปลาตาหน่อไม้
มาตรฐานด้วยแล้วก็คนจุดแล้วก็ต้องวิ่งถอยออกมา
ของแท้
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไปยืนอยู่ตรงนั้นใช่
ต้องมีหน่อ
ใช่
ไหมคะ
ไม้สามหน่อ
ถูกต้อง สาม
หน่อกลางจะใหญ่กว่าหน่อข้างสองหน่อ
ถ้ามองข้างบนนะครับกล้องแพนไปข้างบนเนี่ย
แล้วแต่มันจะเป็นไป
จะเห็น ร่มชูชีพ
อ๋อร่มชูชีพ อ๋อ
อ่า
โดย
นี่เป็นความปลอดภัยจากจากบ้างที่ขึ้นไปแล้ว
คุณนายทรงสวรรค์
ใช่ครับ
ตำรวจติดตามในการลอย
ทวีโชติคุณพี่ทองอินทวีโชติ
พอขึ้นไปปุ๊บก็จะมีชูชีพ ดังนั้นการมีร่มชูชีพเนี่ย
ร่วมให้การสนับสนับสนุนมา
ก็จะทำให้ เอ่อไม่อันตรายเวลาบั้งไฟ
สี่พันบาทครับ
ครับขอ
ที่มันตกมา
ใช่เพราะว่ามันเป็นเหล็กมันก็จะหนักใช่
เสียงปรบมือครับ ขอบคุณ
ใช่เป็นเหล็ก
ไหมคะ
ท่านพี่ทองอินทวีโชติ
บ้างเป็นพี วีซีบ้างซึ่งอันเนี้ยแหละ
เป็นว่าต้องเอาซื้อคุณนายขึ้นก่อน
ที่มันอันตรายเนาะเวลาหล่นหล่นมาเนี่ยโอ้โหมันน้ำ
โอ้ ทุ่มโมนี่
การ
หนักเยอะ
มัน
บั้งไฟ
เป็นหมัก
นะครับ
หลายจังหวัดเนี่ยก็จะเห็นคนสองฟอกเนาะแล้วก็
ไง หมักของไง
อ่า
แบบขานวินาทีกันอันนั้นคือส่งสัญญาณเรื่องอะไรคะพี่
เล็กเล็กเจ๊กไม่ทำ
เป็นเรื่องการพนันซึ่ง
อ้าวเหรอคะ
ใหญ่ใหญ่
บ่อนบั้งไฟเนี่ยทั่วอีสานมีเป็นพันแห่ง
เจ๊ก
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นปัญหา
บุญมีเจ๊กบุญมีทำ
เนี่ยจะลองดู
เพราะว่า เขามาตั้งใจจะเล่นพนันไง
อาลิมิตเข้ามาหรือยังครับเหลือของอะไรครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการ เราจัดเวทีหลายเวทีเนี่ยบุญบั้งไฟเนี่ยมันทำเพื่ออะไร
ค่ะ ขอขอฝน
ต่อไปลำดับที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ
อ่า ขอฟ้าขอฝนนะครับจุดเอ่ออะไรนะบนบานศาลกล่าวนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ อือฮึเออแก้บนเคยแก้บนเห็นเขามาแก้บนแล้วก็จุดขึ้นฟ้า
ใช่ใช่แต่ระยะหลังเนี่ยเป็นบั้งไฟแล้วก็พนันแล้วก็มีพนันออนไลน์บั้งไฟอีก
มาแล้วครับ
ถ่ายทอดแล้วก็ขานเป็นวินาที
โอ้
ตามคำ
ครับ
อ๋อการขานวินาทีของโฆษกนี่คือการบอ
เรียกร้องนะครับเจ๊กบุญมีร่วมสนับสนุนมา
ครับ
กว่า
ห้าร้อย
ขอขอบคุณ
ขึ้นไปสูงแค่ไหน
บาท
ให้ผู้นี้
ถ้าใคร
ใช่
ให้ลง
ชนะก็คือ
ใช่
ให้ลงของขัง
จะได้ชนะการบั้ง
ใช่พนันพนันบั้งไฟก็คือจุดนั่นแหละบางที่ก็มีการ
อยู่บ่ ให้มันเรือผมกับพ่อได้ไปน้ำมูนี่ละ
ต้องเสียเงินซื้อบัตรเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็
เอ๊แต่ว่าที่นี่เขาก็ประกวดบั้งไฟและกติกาที่เขาใช้ในการประกวดคืออะไรคะพี่ตุ้ย
เจ๊กบุญมีนะครับผู้จัดการทีมงานหมากอร่อยหอมนะครับ
ต้องขอ
เอ่อ
ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่วินาทีที่ขึ้นไปสูงสุด
ขอบคุณท่าน มีส่วนร่วม
ที่นี่ก็คือดูความสมบูรณ์ของบั้งไฟ
มีจิต เป็นกุศลตลอดนะครับ
นะครับว่าบั้งไฟนั้นขึ้นไปมีกางร่มชูชีพเปล่าเพราะว่า
ค่ะ
ต้องการดนตรี
อ๋อค่ะ
ให้ความสำคัญเรื่อง
แห่ดนตรีรำวงย้อนยุค
safety เป็นอันดับแรก
ใช่เพราะว่าบางอันก็
ก็แจ้งเจ๊กบุญมีได้ต้องการ
ร่มไม่กลางเนาะ
ใช่
เครื่องปั่นไฟ
ก็ลงลงมาเฉยๆก็จะไม่หมดความ
ใช่
ครับมือเบส
สมบูรณ์ก็จะไม่
ใช่
มือคุย
ได้คะแนน
ใช่
มือพิน
ใช่ไหมคะ ค่ะ
คือคนในพื้นที่ก็
ของท่านนี้
เรื่องพนันก็คงจะต้องลดละเลิกนะครับเลิกไป
เอวอ่อนทุกคน
เอวอ่อนทุกคนแล้วก็แข็งทุกคน
ทันทีทันใดเนี่ย มันสะสมมาเป็นร้อยปีนะ
แข็งแรง
ค่ะ
ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนนะเราก็จะเห็นป้ายเห็นการพูด
ค่ะ
ครับลำดับ
การ
ขานเวลา
ที่
ประชาสัมพันธ์
อ๋อที่นี่
สิบเจ็ดนะครับเข้าไปแล้ว
การประชาสัมพันธ์ของโฆษกนะครับ
เป็น
อยู่ตลอดเวล
พิธีกรสนาม
ค่าย
า
ใช่นะครับ
ของ สปปคควายข้าวนาวสอง
ซึ่งอันนี้เป็นบทบาทที่สำคัญของพิธีกรสนามนักพากย์ บั้งไฟหรือว่า
ความยาวสามเมตรนะครับเส้น
จะต้องมี message แบบนี้สื่อสารกับ
ใช่
ผ่า
ประชาชน
ใช่
ศูนย์กลาง
ที่มา
คือ
สี่นิ้ว
มาดู
เขาเขา
ครึ่ง
บั้งไฟ
รณรงค์ที่เนี่ยเราจะสังเกตได้ยินว่ารณรงค์เรื่องเหล้าเนาะการ
ค่ะ
สู่ดินไปเสียว
ขายไม่ขายไม่ไม่ไม่ดื่ม
ไม่ขายไม่ดื่ม
ให้กับ
คือ
แล้วก็
เด็กให้คน
เก่าจังหน่อย
ใช่ไม่เล่นการพนัน
ทั่วไปนะครับ ไม่เล่นพนันเรื่องความปลอดภัยนะครับ
แต่กว่าเก่า
อ่าเนื่องจากว่าจะต้องออกทีวี
อะไร
สวัสดีค่ะชื่อ
ไป
เบิ่ง
นางสาวนันชา
หลาย
เอา
ภาค่ะก็เป็นตัวแทนเยาวชน
หลายประเทศเด้อคอยปีนี้
ผู้ภาคนั้น
เทศบาลตำบลกุดหว้าค่ะ วันนี้เราก็มีการแจกน้ำดื่มทางเลือกนะคะ
บุคลิกถึงแม้มันจะติดลบ
แล้ว
ของ
แต่ถ้า
นะ
อันนี้เป็นกิจกรรมของสสสค่ะ
คบไปนานๆ แล้วท่านจะติดใจ
แล้วก็ ทางเยาวชนเรามีกิจกรรมในการทำงานศิลปะด้วย
บุคลิกจะติดลบถ้าคบนานๆแล้วท่านจะติดใจ
อ๋ออะไรเอ่ย
ครับ
paint เสื้อค่ะเสื้ออยู่ด้านใน
ล้วนแล้วนักพากย์ของท่าน
มี paint เสื้อ paint paint กระเป๋าเรามีทำเข็มขัดด้วย
นี้ เป็นนักพากย์ที่มีปมด้อย
อ๋อค่ะเพื่อที่จะรณรงค์แล้วก็แจกกับคนที่นี่หรือว่า
แขนน้อยกว่าควาย
ค่ะ
จำหน่ายด้วยใช่ไหมจำหน่ายด้วย
ค่ะ มีมีจำหน่ายด้วย
ตัวละเท่าไหร่
ตัวละสองร้อยค่ะเป็นงาน
ตัวละสอง
handmade ทั้งหมด
ไฟบังไฟนะครับ
นอก
อ๋อค่ะแล้วเรารณรงค์แบบนี้มากี่ปีแล้วที่นี่
ครับอีกสักครู่นะครับ
ก็สาม
อีกสักครู่
สามปี
รณรงค์มาสามปีแล้วเห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ปีนี้มาในชุด สีเขียวอ่อน
ก่อนรณรงค์กับการรณรงค์
ใช่มันจะหมดจะเศร้าจะเสีย
ค่ะก็ ก่อนหน้านี้เราก็ไม่ไม่ไม่ได้กระตือรือร้นเรื่องการปลอดเหล้าสักเท่าไหร่ก็เป็นงานบุญประเพณีทั่วไปก็จะมี
มันมีน้ำยาล้างรถเห็ดพ่อกันนั่นละ แต่ปีกายนี่น้องก็ได้ล้าง
มีเหล้ามีอะไรอยู่ในงาน
มีเหล้ามีการพนันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ใช่ค่ะก็ก็มีเป็น
ทยอยออกมาแล้วครับท่าน
ของเทศกาลทั่วไป
ทยอยออกมาแล้ว
แต่หลังจากที่สสสมาเราก็มีกิจกรรมของเยาวชน
มอเตอร์ไซค์ที่มาจากหนองห้างก็ให้รีบมานะครับ
มีการรณรงค์ก็จะมีการ
อันนี้เป็น
ซึ่งบั้งไฟมีชื่อว่า
เป็นเป็น อะไรคะ
เป็นพวงกุญแจค่ะ
แจ
ทีมงานเหินฟ้าพญาแถน
อันนี้ออกแบบออกแบบเพื่อจะจำหน่ายในงานโดยเฉพาะค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมของเยาวชนค่ะ อันนี้ออกแบบกันเอง
อืมเก่งมาก
แล้วก็สั่งทำมาจัดจำหน่าย
เอาจะจำหน่าย
อะไรยี่สิบ
จัดทำโดยทีมงานเหินฟ้าพญาแถนและ
อันละเท่าไหร่ อันละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมถูกมากเลยนี่เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลย
ทีมงานเทพวิหกเหินฟ้า
ซึ่งใช้เวลาทำ
ไม่ค่ะ อันอันอันนี้จะเป็นออกแบบด้วย
ความยาวหกเมตร
ออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์แล้วก็มาปริ้นลงเหล็กใช่ไหมคะ
เส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้ว
อ่า
แล้วก็สั่งทำส่วนอันนี้จะ
ครึ่ง
น้องยังมีเสื้อ
เป็นงาน
สูตรขี้เกียร์
ด้วย
ค่ะ อันนี้จะเป็นงานของน้อง
สามสี่ห้า
อ่า
เจ้าของผลงานยังไม่มา
เส้นผ่าศูนย์กลางล่มยี่สิบเมตร
อ่า อันนี้ตัวละเท่าไหร่คะ
ตัวละสองร้อย
อันนี้ตัวละสองร้อยอันนี้งาน handmade เนาะน้องก็จะเอา
ผู้จะทำ
บั้งไฟหรือว่าเอาวัฒนธรรมของตัวเองเนี่ยมา paint ลงเสื้อ
ทีมงานเทพวิหกเหินฟ้าทีมงานเหินฟ้าพญาแถน
นะคะซึ่งก็อันนี้ก็จะเห็นเป็นตะไลที่กำลังจะขึ้นบนฟ้านะคะ
ช่างขามือไขว้รับประกัน
ก็มีหลาย
จุดแล้วครับท่าน
ๆแบบจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
เราอนุญาตให้ท่านหมุนได้สองรอบ
ซึ่งก็เป็น หลาย ๆอันที่เกี่ยวกับประเพณีเอ่อตะไลล้านเนาะ
หมุนแล้วออกมานะครับ
ก็อันนี้น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อเล่นชื่อเปรี้ยว
น้องเปรี้ยวอ่า เมื่อกี้แนะนำตัวจริงไปแล้วแต่เนี้ชื่อเล่นเขาเรียกว่าน้องเปรี้ยว
เหินฟ้าพญาแถน เหินฟ้าครับ ขึ้นไปแล้วครับ